ท่านผู้ชมครับตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะจะเห็นได้ว่านะฮะ สะพานเชื่อมต่อระหว่าง BTS นะฮะหมอชิตนะครับไปอย่าง น่าจะเป็นสวนนะฮะสวนสาธารณะนะฮะหรือว่าไปเชื่อมต่อกับตลาด หมอชิตนะฮะโอ้โห เยอะมากเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละคือประเทศไทยนี่แหละคือไทยแลนด์นะท่านผู้ชมครับจากจุดที่บ่าวโบ้ยืนนี้คือจุดที่อยู่บน ชานชาลานะครับ เดี๋ยวบ่าวโบ้จะเดินลงไปด้านล่างเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศของนักท่องเที่ยว โอ้โห สังเกตเห็นได้ว่านะฮะนักท่องเที่ยวจะ ยืนนะฮะยืนเพื่อจะเดินลงไปตรงบันไดแล้วก็จะไปตรง ลิฟต์นะฮะที่จะลงไปทางถนนนะครับ เยอะจริงๆโอ้โห อยากจะบอกให้เลยว่าเยอะมากครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับว่าเยอะขนาดไหน ตอนนี้ก็ถือว่าได้ว่า แน่นเลยครับท่านผู้ชมครับนี่เลยครับโอ้โห แน่นเลยครับพี่น้องครับโอ้โห ตอนนี้นะฮะอาจจะเรียกได้ว่าซอยก็เดินบ่ได้แล้วพี่น้องครับ จุดที่เชื่อมต่อมาจาก BTS และก็เป็นเส้นทางเดินทางเข้ามาเนี่ยนะ เราจะมาดูนี่ครับฝั่งนี้ครับ ของกินนะครับนี่เลยของกินโอ้โหผลไม้ปั่นนะฮะ จะมองเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวนะครับที่ เดินบนสะพานนะครับหรือว่าสกายวอล์กพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ตัวอย่างแน่นเลยนะฮะ มีแต่ฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่แหละคือประเทศไทย ประเทศที่บอกกันเลยว่า ผู้คนทั่วโลกอยากจะมามากที่สุดเนาะพี่น้องเนาะโอ้โห สุดยอดอีหลี สุดยอดไทยแลนด์ ก่อนหน้าที่บ่าวโบ้เคยมานะฮะจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวจะเยอะเป็นพิเศษนะฮะ และอาจจะเยอะทุกวันนะฮะนับตั้งแต่สะพานจนไปถึง น่าจะเดินไปตลาดกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะท่านผู้ชมครับจะมองเห็นนักท่องเที่ยวที่เดิน ยาวต่อเนื่องไปเลยจนถึงตลาดนัดนะฮะ โอ้เยอะมากครับพี่น้องครับเยอะมากเยอะจริงๆนะฮะ เรียกได้ว่านะฮะสถานีรถไฟฟ้าแตกก็เป็นได้เนาะพี่น้องเนาะ เชื่อได้ว่านะครับเป้าหมายของนักท่องเที่ยวน่าจะไปที่ตลาดนัดจตุจักรนะครับ
아, 그 IQ. 어어어. 아, 하나 있어. 아, 네, 맞습니다.
จุดเชื่อมต่อฝั่งนี้ก็จะเป็น MRT นะฮะชั้นใต้ดินครับท่านผู้ชมครับ ขวามือนะฮะด้านซ้ายมือก็จะเดินทางไปทางตลาดนะครับตลาดนัดจตุจักรนะฮะตลาดกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะท่านผู้ชมครับ โอ้โหคึกมากประเทศไทยนะคึกคักมากเลยนะฮะ จากด้านบนสะพานนะฮะก็ยังเห็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับท่านผู้ชมครับ บอกเลยว่าเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวบ่าวโบจะพาท่านผู้ชมนะฮะเดินทางไปดู ปลายทางนะครับปลายทางที่เชื่อได้ว่า นักท่องเที่ยวจะเดินทางไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 นาฬิกานะฮะเกือบจะเที่ยงแล้วนะฮะ ก็บ่าวโบเชื่อมต่อมาจากรถไฟฟ้า BTS นะฮะ BTS สายสีเขียวสถานีหมอชิตนะครับ สำหรับท่านใดที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวครับท่านผู้ชมครับบอกกันเลยว่าจะเดินทางมา ด้วย BTS นะครับแล้วก็มาเชื่อมต่อ กับสวนสาธารณะนะฮะ สวนจตุจักรนะครับ แล้วก็จะไปที่ตลาดนัดนะครับหรือว่าไป สถานีขนส่งหมอชิตใหม่นะครับ อันนี้บ่าวได้มีโอกาสมาอัปเดตนะฮะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ถึงการท่องเที่ยว อีกหนึ่งแลนด์มาร์คของเมืองไทย มีแต่ฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นครับท่านผู้ชมครับโอ้โห ฝั่งนี้ก็จะเป็น เส้นทางที่เชื่อมต่อไปนะครับ หนุ่มลาวบ่าวโบ้วันนี้ก็บอกเลยว่าอัปเดตนะฮะอัปเดต อีกหนึ่งสถานที่ให้ท่านผู้ชมไปรับชมนะครับโอ้โห นี่ฝั่งนี้เลย โอ้โหพี่น้องเลยนะ สุดยอดครับสุดยอดนะครับ จากจุดที่บ่าวโบ้เดินทางมานะครับฝั่งนั้นก็จะเป็นBTS นะครับ BTS หมอชิตนะครับ แล้วก็เดินทางเชื่อมต่อมาสถานที่แห่งนี้นะฮะ ตลาดนัดกลางแจ้ง ที่บอกกันเลยว่าใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่นี่นะฮะ ประเทศไทยไทยแลนด์ ไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันพี่น้องครับไปเบิ่งข้างในกันนะฮะ ถ้าเป็นช่วงเย็นๆนะจะเยอะมากครับตอนนี้ก็ถือว่าได้ว่า แน่นเลยครับท่านผู้ชมครับนี่เลยครับโอ้โห แน่นเลยครับพี่น้องครับโอ้โห ตอนนี้นะฮะอาจจะเรียกได้ว่าซอยก็เดินบ่ได้แล้วพี่น้องครับ โอ้โห ส่วนตัวแล้วก็สงสัยนะครับว่า เป็นอย่างผู้คนถึงหลายขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ก็จะมีสินค้านะฮะหลากหลาย ของใช้นะฮะโซนที่เป็นของใช้นะฮะ แล้วก็โซนที่เป็นของกินโอ้ สายขวาแน่นหมดเลย พี่น้องเลย ช่วงเที่ยงนะครับท่านผู้ชมครับเชื่อได้ว่านะครับรอบบ่ายน่าจะมียูทูบเบอร์นะครับ มาอัปเดตอีกทีนะครับท่านผู้ชมครับนี่เลยครับ เดินทะลุออกมาด้านนอกก็จะเป็น ถนนนะครับถนนคนเดิน นี่ครับท่านผู้ชมครับเวลาเกือบจะเที่ยงนะฮะ มีแต่ฝรั่งต่างชาตินะครับ จากฝั่งนี้ที่บ่าวโบมานะครับก็จะเป็น จุดที่เชื่อมต่อมาจาก BTS และก็เป็นเส้นทางเดินทางเข้ามาเนี่ยนะ เราจะมาดูนะครับฝั่งนี้ครับ ของกินนะครับนี่เลยของกินโอ้โหผลไม้ปั่นนะฮะ เมนูที่เป็น สิ่งที่ต่างชาติชื่นชอบแน่นอน ส่วนฝั่งนี้น่าจะเป็นจุดแลกเงินนะครับ แดดร้อนๆนะครับโอ้โหยังเริ่มทยอยมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ฝั่งนี้ก็จะย้อนแสงนะครับ ย้อนแสงแดด นี่แหละครับท่านผู้ชมครับนะฮะค้าขายดีนะฮะ พ่อค้าแม่ค้าก็ขายดีไปด้วยนะครับ นู่นเลยครับ ขนาดยังไม่ถึงเวลาช่วงเย็นนะครับพี่น้องครับ อีกซอยนี้ซอยหนึ่งนะครับคนก็เยอะมากเลยครับพี่น้องเอ้ยนี่ของกิน นะฮะอาหารไทยนะฮะ จากอีกจุดหนึ่งนะฮะจะเดินทะลุไปอีกซอยหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ มีแต่ฝรั่งต่างชาติทั้งนั้น มาฝั่งนี้เลยครับท่านผู้ชมครับนี่ สมุนไพรนะครับอันไหนที่เป็นสินค้าไทยนะครับแน่นอนเลยครับ ว้าว จะเห็นได้ว่าต่างชาติก็เลือกซื้อนะครับสมุนไพรนะฮะของไทยและสินค้าไทยนะครับ นี่เลยครับ คือตอนนี้บอกก็เลยว่านะครับเป็นช่วงเวลาที่แดดนะฮะร้อนๆนะครับแต่นักท่องเที่ยวก็ มาเยอะนะฮะท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าจะเป็น ต่างชาติทั้งนั้นเลยนะฮะท่านผู้ชมครับอาจจะ 95% นะครับ วันนี้บ่าวโบ้ก็มาอัปเดตนะฮะ ให้ท่านผู้ชมนะฮะได้เห็นนะฮะตอน ที่เห็นนักท่องเที่ยวนะครับ ลงจาก BTS นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องจักสานนะครับ ว้าว เดี๋ยวบ่าวโบ้จะเดินทางออกไปด้านนอกนะครับ ว้าวสวยงามเลยครับสวยงามมากเลย เข้ามาในซอยนี้น่าสนใจครับท่านผู้ชมครับ สินค้าไทยของดีนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพร จะเป็นเหมือนพริกนะครับแล้วก็จะเป็นสมุนไพรของไทยนะฮะ ที่เราเห็นก็จะมีนี่เลยครับโอ้โหนี่แหละแนวคิดของคนไทยพี่น้องเอ๋ยนะฮะสุดยอดเลยครับ สุดยอดในการนำ สินค้ามาเพื่อเพิ่มมูลค่านะครับ นี่ก็คือพริก นะฮะพริกแล้วก็จะมันเป็นรวมๆกันก็จะมีตะไคร้ นี่ครับสวยๆน่าสนใจ ฝั่งนี้ก็จะเป็น โทษครับ นี่โอ้โห
Mother.
ฝั่งนี้ก็จะเป็น
200 บาท air condition can start now massage relax welcome massage ค่ะ
บอกกันเลยว่าสินค้าเยอะมากครับท่านผู้ชมครับเนี่ยเข้ามาเนี่ยโอ้โหเลือกไม่ถูกเลยครับ
Pire, c'est ce que j'ai trouvé. Alors qu'on a vraiment des beaucoup plus.
โอ้อันนี้ก็จะเป็นการซื้อสินค้านะฮะด้วยรอยยิ้มพี่น้องเอ๋ยนะฮะโธ่ อยากจะบอกกันเลยว่านะด้วยสินค้าที่ราคาไม่แพงนะฮะด้วย สินค้าที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วนะฮะไม่โดนเอาเปรียบนะฮะนักท่องเที่ยวจึงติดใจนะฮะนี่คืออีกหนึ่งเสน่ห์เด้อพี่น้องเด้อนะฮะ ที่บาวโบอยากมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้รับรู้เนาะพี่น้องนี่ ผลไม้ปั่นของไทยนี่อร่อยหวานเย็นนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับอัปเดตจุดที่ตัวเองสงสัยนะครับแล้วก็ตามมาจนเจอนะครับว่าปลายทางของนักท่องเที่ยวที่เดินทางด้วย BTS นะครับสถานีหมอชิตนะครับจนได้เห็นกับตานะครับว่านักท่องเที่ยวมาที่นี่นะครับตลาดนัดนะฮะ ตลาดนัดสวนจตุจักรนะครับ ตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะตลาดกลางแจ้งพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่เชื่อได้ว่าช่วงเย็นนี้ถนนนี้แน่นแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวบาบูจะย่างออกไปฟังหนังครับพี่น้องเอ๋ยนะฮะโอ้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะฮะที่ฝรั่งต่างชาติชอบมานั่งนะครับโอ้ เป็นร้านที่บอกกันเลยว่า เข้ากับสไตล์นะฮะของนักท่องเที่ยวที่ชอบนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับนะฮะบาโบกลับมาอัปเดตนะฮะกับปลายทางที่นักท่องเที่ยวมาเนาะพี่น้องเนาะนักท่องเที่ยวฝรั่งต่างชาติมาแล้วก็ให้ได้เห็นกับตาแล้วว่านี่คือของจริงไทยแลนด์ อัปเดตช่วงเวลาเที่ยงนะครับสำหรับ ช่วงเย็นน่าจะเป็น นักท่องเที่ยวที่มาเยอะหลายเพิ่มขึ้นทวีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเอา คลิปนี้เวลานี้บาโบก็ถือว่า ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันพี่น้องเอ้ยท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์เนาะพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้บาโบนะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญนะฮะสนับสนุนบาโบโดยการ บอกกดขามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องครับคักหลายคักหลายสุดยอดไทยแลนด์สุดยอดประเทศไทยโอ้ ตลาดนัดจตุจักรนะครับยินดีต้อนรับพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ที่นี่คือไทยแลนด์ นี่ อัปเดตนะฮะอัปเดตตลาดนัดนะฮะตลาด กลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกพี่น้องเอ๋ย ที่นี่ประเทศไทยที่นี่ไทยแลนด์ บอกไว้เลยว่าคนเยอะมากนะครับ ของกินของใช้นะของช็อปนะครับพี่น้องครับ มาเด้อมาเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้นะครับที่นี่ สวนจตุจักรฝั่งด้านซ้ายมือนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดนัดนะฮะจตุจักร ว้าว คือจะเห็นได้ว่านะฮะช่วงที่นักท่องเที่ยวจะมาเยอะก็จะเป็นช่วงเย็นๆนะครับ 95% เป็นชาวต่างชาติและตอนนี้ที่บาโบเห็นนะครับ โอ้โห